เต้าเจี้ยวโรงพยาบาลอุดรนะคะ วันนี้เต้าเจี้ยวจะมาพูดถึงเรื่องของการวัดมวลสารร่างกายนะคะ ในส่วนของกลุ่มงานสุขศึกษาโรงพยาบาลอุดรนะคะ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ เราก็จะได้มีการเริ่มกิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายแล้วนะคะ ในกลุ่มงานของเรานี่มีเครื่องวัดมวลสารร่างกายนะคะ ซึ่งเป็นเครื่องวัดที่ที่ค่อนข้างจะใช้มาหลายปีแล้วนะคะ แต่ก็ยังพอใช้ได้นะคะ ก็คือสามารถวัดองค์ประกอบของร่างกาย ในส่วนของน้ำ กระดูก กล้ามเนื้อ ไขมัน แล้วก็ไขมันในช่องท้องได้นะคะ สามารถแปลผลภาวะสุขภาพของ บุคลากรโรงพยาบาลอุดรธานีของเรานะคะ แล้วก็ผู้มารับบริการนะคะ ของเราได้อย่างคร่าวๆนะคะ แล้วก็สามารถให้คำแนะนำสุขศึกษาเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้มีสุขภาพดีขึ้นได้อย่างเฉพาะเจาะจงนะคะ เราเน้นการให้คำแนะนำแบบเหมือนตัดชุด ให้ให้เหมาะกับท่านเลยนะคะ ไม่ไม่ใช่คำแนะนำแบบเสื้อโหลนะคะ ทีนี้ในส่วนของเครื่องเครื่องวัดมวลสารในร่างกาย ที่เรามีอยู่เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยสามารถใช้ได้ง่ายมากนะคะ คือ แค่ยืนบนเครื่องนะคะด้วยเท้าเปล่า ลักษณะเครื่องก็เหมือนเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็ ผู้ผู้ที่จะตรวจนะคะ ก็ใช้มือจับราวนิ่งๆนะคะ แล้วก็ผู้ตรวจก็จะกรอกข้อมูลในส่วนของเพศ อายุ แล้วก็ส่วนสูงนะคะ แล้วก็ท่านก็ ขึ้น บนเครื่องวัดได้เลยนะคะ จับราวนิ่งๆประมาณ สาม นาที เครื่องก็จะเริ่มประมวลผลออกมานะคะ ในขณะที่ เครื่องประมวลผลนะคะ ก็จะประมวลออกมาเป็น ค่า คร่าวๆนะคะ ซึ่งเราก็จะมาแปลผลกันว่า หนึ่งก็คือในส่วนของกระดูกนะคะ ว่ากระดูกของผู้รับบริการนี่เป็นยังไงบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้ามีภาวะกระดูกบาง เราก็จะทักซักถามถึงสาเหตุที่เป็นไปได้สำหรับคนนั้นๆนะคะ แล้วก็ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวนะคะ ในส่วนของไขมันก็จะเน้นเป็นไขมันใต้ผิวหนังนะคะ นำส่วนของต่างๆของร่างกายได้แก่ไขมันใต้ผิวหนังบริเวณ แขนนะคะ แขนซ้ายแขนขวาขาซ้ายขาขวา แล้วก็ ไขมันตรงบริเวณ ในช่องท้องนะคะ ถ้าท่านมีภาวะไขมันเกิน แล้วก็มีปัญหาในส่วนของกล้ามเนื้อที่ลีบเล็กลงนะคะ เราก็จะได้ให้คำแนะนำในการปฏิบัติตัวนะคะสำหรับท่านที่มีปัญหาในส่วนของไขมันในช่องท้อง โดยเฉพาะไขมันในช่องท้องมากๆเนี่ย มันเป็นภาวะที่ค่อนข้างจะเสี่ยง เพราะว่ามีโอกาสที่จะมีภาวะไขมันแทรกในตับ จนกระทั่งเกิดภาวะตับแข็งได้ แล้วก็เป็นต้นเหตุของโรค กลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรค เอ็น ซี ดี ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันหัวใจหลอดเลือดสมอง รวมทั้งเรื่องของโรคมะเร็งด้วยนะคะ สำหรับท่านที่ได้มาใช้บริการแล้วเนี่ย ก็อยากให้ท่านได้ปฏิบัติตัวตาม คำแนะนำ ที่ทางกลุ่มงานของเราได้ให้คำแนะนำไปนะคะ แล้วก็ประมาณหนึ่ง เดือนก็สามารถมาตรวจวัดซ้ำได้นะคะ จะได้รู้ความก้าวหน้าว่าหลังจากไปปฏิบัติตัวแล้วท่านเป็นยังไงบ้าง มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะคะ สำหรับ บุคลากรที่สนใจที่จะมาวัดมวลสารร่างกายนะคะ ก็สามารถโทรประสานงานเราเราได้ที่เบอร์ติดต่อภายใน หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด นะคะ ทีนี้เนื่องจากว่ากลุ่มงานเราเนี่ยมีบุคลากรค่อนข้างน้อยนะคะ มีบุคลากรเป็นสายวิชาการแค่สองคนนะคะ แล้วก็สายสนับสนุนอีกสองคนเท่านั้นนะคะ แล้วเราก็มีงานประจำที่ต้องลงไปคลินิกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิกความดัน คลินิกเวชปฏิบัติครอบครัว แล้วก็ในส่วนของคลินิกผู้สูงอายุด้วย แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆที่ต้องทำร่วมกับทีมสหวิชาชีพนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านโทรมาอาจจะไม่มีคนอยู่ที่ห้องเลยก็ได้ในวันนั้นๆนะคะ ก็อยากแนะนำอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ท่านสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า สองสี่ศูนย์ หกห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ ในวันเวลาราชการได้นะคะ ศูนย์หกห้า สองสี่ศูนย์ หกห้าหนึ่งหนึ่ง นะคะ คือถ้าเรา ช่วงที่ว่างตรงกัน เราก็จะได้นัดหมายกันได้นะคะ สำหรับผู้มารับบริการอื่นๆที่ไม่ใช่บุคลากรโรงพยาบาลนะคะ เช่นผู้รับบริการที่คลินิกที่ใกล้เคียง อยากมาใช้บริการก็ใช้ได้นะคะ ก็สามารถติดต่อได้ในลักษณะเดียวกันนะคะ กับบุคลากรภายใน นะคะ แต่ว่าก็ ถ้ามีโอกาสนะคะ จังหวะว่างตรงกัน แล้วก็คงได้เจอกันนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพตนเองนะคะ ให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ จะได้ เป็น กำลังสำคัญขององค์กรแล้วก็ของประเทศชาติในการทำงานแล้วก็มีชีวิตอยู่ อย่างมีความสุขตามอัตภาพนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ